ถ้าอยู่ๆตื่นมาแล้วคุณพบว่าคนใกล้ชิดติดโควิด-19 กันหมด คุณจะทำยังไง ในขณะที่เรากำลังกระตุ้นให้คนไทยเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 นี่คือเรื่องราวของคุณแองเจล่า วอง หรือคุณหลิงหลิงที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งหลายคนบอกว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อ เพราะก่อนหน้านี้คนใกล้ชิดของคุณหลิงหลิง ทั้งแฟนหนุ่มและกลุ่มเพื่อนสนิทติดโควิด-19 ทุกคน เนื่องจากคนใกล้ชิดของเธออยู่ใกล้กับแหล่งที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี เพราะคุณหลิงหลิงเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ติดโควิด แม้จะใช้ชีวิตใกล้ชิดกับผู้ป่วย ทำให้หลายคนรู้สึกแปลกใจ และเกิดความสงสัยว่าทำไมคุณหลิงหลิงถึงไม่ติดเชื้อโควิด-19
ยอมรับว่าตอนนั้นก็กลัวอยู่นะคะ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองจัดอยู่ในกลุ่มผู้เสี่ยงสูง เนื่องจากใช้เวลาอยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลาเลยค่ะ พูดคุยกัน รับประทานอาหารร่วมกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ก็ทุกวันทุกวันค่ะที่ได้ใกล้ชิดกับกลุ่มผู้ติดเชื้อนี้นะคะ ก็ตอนนั้นแม้ว่าในใจจะมีความหวังอยู่บ้างว่าตัวเองก็แข็งแรงระดับหนึ่ง สุดท้ายก็ไปตรวจนะคะ ก็ตามมาตรการรัฐเลย ไปตรวจถึง2ครั้งค่ะ ก็เพื่อความสบายใจด้วย ผลที่ออกมา ดีใจมากๆค่ะ ทั้ง2ครั้งผลเป็น negative นะคะ คือหลิงหลิงไม่ติดเชื้อ และเมื่อเพื่อนๆกับคนรอบข้างทราบว่าเราปลอดภัยดี เราไม่ได้ติดเชื้อโควิด-19 นะคะ ก็เข้ามาถามหลายคนเลยค่ะว่ามีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไร เราก็เลยมีโอกาสได้แบ่งปันไปค่ะว่านอกจากการพักผ่อนที่เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็จะมีเรื่องการกินค่ะ ที่พยายามดูแลเรื่องอาหารให้ครบทุกหมู่ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ และมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้แนะนำกับทุกคนไปค่ะว่าเป็นตัวที่หลิงหลิงทานทุกเช้ามาเป็นปีแล้วก็คือ ZALUTE ค่ะ เนื่องจากมั่นใจว่าตัวนี้จะไปช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในเซลล์ในเม็ดเลือดเราค่ะ ซึ่งคิดว่าน่าจะสะสมมาเรื่อยๆเป็นปีทำให้เมื่อเราต้องใกล้ชิดกับเชื้อโรค ซึ่งไม่ใช่แค่โควิด-19 นะคะ เชื้อโรคตัวอื่นๆด้วย เราก็เลยไม่ป่วยค่ะ มีสุขภาพที่ดีค่ะ สามารถต่อสู้กับโรคร้ายได้ ตอนนี้ก็แนะนำคนในครอบครัวนะคะ ให้ทาน ZALUTE ด้วยกันแล้วนะคะ แนะนำให้คนที่รู้จักแล้วก็เพื่อนๆได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพิ่มมากขึ้นด้วย
คุณหมอธีรชัยทรงเกียรติกวินนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคมะเร็ง ได้นำสารอาหารตัวเดียวกันกับที่ให้ผู้ป่วยคีโม ซึ่งมีภูมิคุ้มกันอ่อนแอมาใช้ มาสร้างอาหารเสริมที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ประกอบไปด้วยสารอาหารสำคัญ 5 ชนิด ได้แก่วิตามินซีเข้มข้นจากอะเซโรลาเชอรี่ วิตามินบี สังกะสี เซเลเนียม และเบต้ากลูแคน ซึ่งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ผมรู้อยู่แล้วว่าโควิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้น2สิ่ง สิ่งหนึ่งก็เรียกว่าภูมิต้านทานอ่อนแอ เพราะโควิดคือไวรัส เมื่ออ่อนแอไวรัสจะเข้ามาได้ ดังนั้นเราต้องมีสารที่เพิ่มภูมิต้านทาน ซึ่งผมเน้นคือเม็ดเลือดขาว ตัวที่เพิ่มเม็ดเลือดขาวจริงๆ แม้แต่คนไข้ที่ให้เคโมแล้วเม็ดเลือดขาวต่ำเนี่ย ตัวที่สำคัญคือเบต้ากลูแคน แต่เมื่อไวรัสเข้าไปได้แล้วเนี่ย ปัญหาของที่เราป่วยและเสียชีวิตบางครั้งไม่ได้เกิดจากไวรัส แต่เกิดจากภูมิต้านทานที่ร่างกายเราพยายามไปกำจัดไวรัส แล้วทำให้เกิดปฏิกิริยา หรือเกิดการแพ้ภูมิตัวเองอย่างรุนแรง เช่น ปอดที่เราเห็นเป็นฝ้าขาวอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย บางทีมันไม่ใช่ไวรัสกินปอด บางทีไวรัสหายไปแล้ว 2-3 เดือนแล้วไวรัสหายหมดแล้ว แต่ฝ้าขาวก็ไม่หาย เพราะฝ้าขาวมันคือการที่ปอดเกิดการอักเสบจากปฏิกิริยาของเรานั่นเอง ซึ่งตรงนี้แหละที่เบต้ากลูแคนเนี่ยนอกจากเพิ่มภูมิแล้ว มันยังปรับสมดุลของภูมิต้านทานไม่ให้มากจนเกินไป แต่ที่สำคัญก็คือทำไมเราต้องมีวิตามินซี เพราะเบต้ากลูแคนเมื่อใช้ร่วมกับวิตามินซีมันจะออกฤทธิ์เสริมกัน ในขณะเดียวกันในระหว่างที่เซลล์เราถูกทำลาย เราจะเกิดสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าอนุมูลอิสระ หรือที่เราเรียกว่า free radical ซึ่งตัวนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันจะทำลายเซลล์ของเรา ไวรัสเมื่อเกิดการติดเชื้อก็จะทำให้เซลล์ของเราเกิดอนุมูลอิสระเช่นกัน ซึ่งตัวนี้จะเกิดเขาเรียกปฏิกิริยาเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่ คือทำลายเซลล์แล้วเซลล์อีก ทำลายเซลล์แล้วเซลล์อีก เราจึงจำเป็นจะต้องมีสารบางตัว ซึ่งเอาไว้ใช้ในการต่อต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ สารที่ว่านั้นก็ได้แก่วิตามินซีและวิตามินอีนั่นเอง ดังนั้นความสำคัญของสารอาหาร 5 ชนิดที่ต้องประกอบกันก็เพราะว่ามันร่วมกันทำงาน และตัวที่เพิ่มภูมิต้านทานมีทั้งตัวเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ ทำให้ใช้ปริมาณน้อยมาก ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ละตัวเยอะๆ จึงสามารถที่จะกินไปได้นานๆ โดยไม่ทำลายไตของเราเอง
ความตั้งใจของคุณหมอธีรชัยและพวกเรา ZALUTE คือการนำสารอาหารที่ช่วยฟื้นฟูและบำรุงเม็ดเลือดขาวหรือภูมิคุ้มกัน ให้สามารถต่อกรกับเชื้อโรคภายนอกได้ดีขึ้น รวมถึงช่วยให้ร่างกายได้รับผลข้างเคียงน้อยลงจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาระดับภูมิคุ้มกันหลังได้รับวัคซีนไปแล้วด้วย เราหวังจะเห็นคนไทยปลอดภัยจากโควิด-19 มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง และได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่คุณรักอีกครั้ง เริ่มดูแลภูมิคุ้มกันตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตที่ดีของพวกเราทุกคน